เรามาดูจิตวิทยาในศาสตร์ต่างๆ บ้างนะครับ นอกเหนือจากการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์แล้วเนี่ย จิตวิทยาแบ่งออกเป็นกี่สาขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สาขาแรกครับ จิตวิทยาทั่วไปหรือ general psychology นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์นะครับ ซึ่งเป็นหลักการทั่วๆไปทางจิตวิทยานะครับ ก็คือพื้นฐานเบสิกของจิตวิทยานั่นเองนะครับ ต่อมาครับจิตวิทยาการศึกษาครับหรือ educational psychology นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการเรียนการสอนและวิธีส่งเสริมประสิทธิภาพของการเรียนรู้ โดยนำหลักทางจิตวิทยาเข้ามาประยุกต์ใช้ทั้งในการสำรวจปัญหาด้านการศึกษานะครับ ตลอดจนการสร้างหลักการทางด้านจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ก็คือนำหลักด้านจิตวิทยามาผนวกกับการเรียนการสอนนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต่อมาครับจิตวิทยาคลินิกหรือ clinical psychology นะครับเป็นการศึกษาโดยการนำหลักจิตวิทยาไปประยุกต์ใช้ในการวินิจฉัยโรคนะครับและรักษาปัญหาทางจิต เช่น ปัญหาการก่ออาชญากรรม ปัญหาการติดยาเสพติด ปัญหาการติดการพนันนะครับ เป็นต้นนะครับ โดยจะพยายามค้นหาสาเหตุที่ก่อให้เกิดพฤติกรรม หรือความผิดปกติทางจิตว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับ จิตวิทยาสาขานี้เราจะได้ยินกันมากนะครับ clinical psychology หรือจิตวิทยาคลินิกเนี่ย ซึ่งในประเทศไทยนะครับ สาขาคลินิกนี้เป็นสาขาเดียวนะครับที่จบมาแล้วสามารถสอบใบประกอบเวชกรรมนะครับ แล้วก็ทำงานกับหมอในโรงพยาบาลได้นะครับ นักจิตวิทยาที่จบสาขานี้สามารถนำแบบประเมินแบบทดสอบทางจิตวิทยานะครับ มาใช้ประเมินโรคเบื้องต้นได้ควบคู่ไปกับการรักษา แล้วก็บำบัดของแพทย์นะครับ ซึ่งสาขาอื่น เช่น จิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยในประเทศไทยณตอนนี้นะครับปี 2567 เนี่ยยังไม่มีใบประกอบนะครับ ดังนั้นหากสนใจจะเปิดคลินิกเป็นของตัวเองนะครับ แนะนำให้เรียนสาขาคลินิกนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกเองได้นะครับ สาขาอื่นต้องทำงานภายใต้การดูแลของหมอหรือโรงพยาบาลนะครับ ต่อมาครับจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การนะครับหรือ Industrial Psychology นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับการประยุกต์หลักทางจิตวิทยากับการทำงานนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการอยู่ร่วมกันของบุคลากรทุกระดับในสถานที่ทำงาน โดยนำความรู้ด้านจิตวิทยามาใช้ในการดำเนินการคัดเลือกคัดสรรบุคลากร พัฒนาบริหารหรือวิจัยตลาดนะครับ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับธุรกิจหรือบริษัทคือทรัพยากรมนุษย์ ดังนั้นคนที่จบจิตวิทยาสาขาอุตสาหกรรมและองค์การเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำงานแผนกคัดสรรบุคลากรสรรหาบุคลากรหรือ human resource นั่นเองนะครับ ต่อมาครับจิตวิทยาพัฒนาการหรือ developmental psychology นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ตั้งแต่เกิดนะครับ จนตายอย่างเป็นลำดับขั้น โดยเน้นทำความเข้าใจการพัฒนาด้านร่างกาย สติปัญญานะครับ จิตใจอารมณ์และสังคมของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัยนะครับ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของบุคคลในแต่ละช่วงวัยให้เป็นไปตามพัฒนาการที่ถูกที่ควรนะครับ ซึ่งมักจะมุ่งเน้นการศึกษาไปที่กลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะครับ สาขานี้สามารถศึกษาต่อเฉพาะช่วงวัยได้อีก เช่น จิตวิทยาเด็กหรือจิตวิทยาวัยรุ่นนะครับ สาขาต่อมาครับ จิตวิทยาสังคมครับ Social Psychology นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมทางสังคมของมนุษย์นะครับ โดยเน้นศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ เช่นการรับรู้การตอบสนองระหว่างบุคคล 2 คนนะครับ อิทธิพลของบุคคลที่มีต่อบุคคลอื่นนะครับ เพื่อทำความเข้าใจอิทธิพลของสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มีอิทธิพลมีผลต่อพฤติกรรม ต่อมาครับ จิตวิทยาการทดลองครับ หรือ experimental psychology นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมพื้นฐานของมนุษย์ โดยเน้นวิธีการทดลองในห้องปฏิบัติการ หรือกระบวนการทดลอง เพื่อทำความเข้าใจถึงสาเหตุและผลของพฤติกรรมให้มากขึ้น เช่นการทดลองเกี่ยวกับการเรียนรู้ การคล้อยตาม การอบรมเลี้ยงดูการสั่งสอนนะครับ แล้วก็จะนำตัวแบบโมเดลมาศึกษา case study มาศึกษาในห้องทดลองและเฝ้าดูพฤติกรรมครับ สาขาต่อมาครับจิตวิทยาชุมชนครับ เดิมทีสาขาจิตวิทยาชุมชนนั้นรวมอยู่กับสาขาจิตวิทยาคลินิกนะครับ แต่แยกสาขาออกมาเพื่อศึกษาในแง่ของการป้องกันอย่างละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ สาขานี้เปรียบเสมือนจุดกึ่งกลางระหว่างจิตวิทยาคลินิกนะครับ แล้วก็จิตวิทยาอุตสาหกรรมและจิตวิทยาสังคม โดยการทำงานส่วนใหญ่ของสาขานี้คือการฝึกอบรมบุคลากรครับ ข้อต่อมาครับจิตวิทยาการปรึกษาหรือ counseling psychology นะครับ อันนี้ก็ยอดฮิตเลยสำหรับนักศึกษาที่สนใจด้านจิตวิทยาที่อยากจะไปเป็นผู้ให้คำปรึกษาผู้ป่วย หรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะครับ ก็จะเลือกเรียนจิตวิทยาสาขาการปรึกษาหรือ counseling psychology นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับการปรึกษาเชิงจิตวิทยา ซึ่งเป็นกระบวนการที่มุ่งให้ผู้มีปัญหาได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาของตัวเองได้ลึกซึ้ง และมองเห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยนักจิตวิทยาการปรึกษาจะทำหน้าที่เป็นผู้เอื้อนะครับ ให้ผู้มีปัญหาได้เข้าใจปัญหาของตัวเองได้อย่างชัดเจน ซึ่งนักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยจะไม่เข้าไปบงการออกคำสั่งนะครับ ไม่เข้าไปแทรกแซงนะครับ แต่จะเป็นการแนะนำและให้ผู้รับคำปรึกษาได้คิดด้วยตนเอง จัดการปัญหาได้ด้วยตัวเอง ได้ออกแบบวิธีการรับมือกับสิ่งที่ตัวเองเจออยู่นะครับ สาขาสุดท้ายครับจิตวิทยาการแนะแนวนะครับ คล้ายกับจิตวิทยาการปรึกษา แต่จะศึกษาเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาเชิงแนะแนวการศึกษานะครับ อย่างเช่น การแนะแนวเพื่อพัฒนาการเรียนครับของนักเรียน การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะครับ เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาได้อย่างเหมาะสม วิธีการและเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในงานแนะแนวนะครับ เป็นต้น ซึ่งโดยส่วนใหญ่สาขานี้จะซ่อนอยู่ในคณะศึกษาศาสตร์ เพราะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับบรรดาครูหรืออาจารย์นั่นเองครับ หากจะพูดถึงหลักจิตวิทยานะครับ ว่าเราเรียนไปทำไมเนี่ย จิตวิทยานะครับถูกปรับใช้ในศาสตร์สาขาต่างๆ ได้อย่างมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสถานที่นะครับ ซึ่งสถานที่มันก็จะประกอบด้วยรูปทรงนะครับ สีนะครับ ลักษณะต่างๆ ที่มีผลต่ออารมณ์มนุษย์เรา ยกตัวอย่างเช่น สีเหลือง ให้ความสุขครับแสดงถึงความสุขและสดใส เราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่สีเหลืองนะครับจะเป็น character ของตัวการ์ตูนที่เด็กๆจะชอบนะครับ ส่วนการออกแบบสถานที่ ที่ใช้หลักจิตวิทยา อธิบายเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือตัวอย่างเช่นการออกแบบสถานที่ให้เป็นมิตรหรือว่า friendly comfort นะครับให้ห้องรักษาผู้ป่วยมะเร็ง หรือว่าห้องสำหรับเด็กเล็กไปตรวจโรคเงี้ยครับก็จะมีการ์ตูนมีการออกแบบให้เหมาะสมกับช่วงวัยของผู้ป่วยนะครับ หรือลักษณะห้องสอบสวนนะครับสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างของที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับก็จะมีการออกแบบห้องให้มีกระจกที่มองได้แค่ด้านเดียวนะครับ เจ้าหน้าที่สามารถมองเข้าไปในห้องได้ ซึ่งห้องเนี่ยก็จะมีโคมไฟ 1 ดวงครับสาดลงมาตรงกลางห้องอาจจะมีโต๊ะหรือเก้าอี้อย่างละตัวนะครับอยู่ตรงกลางห้องเพื่อสร้างความกดดันให้กับผู้ที่เข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีจิตวิทยาการใช้ศาสตร์จิตวิทยาในด้านของ Marketing หรือการตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ หรือว่าการเปิดเพลงในห้างสรรพสินค้านะครับ มีการทดลองครับและมีการวิจัยออกมาว่า ความเร็วของเพลงเนี่ยสามารถมีผลต่อความรู้สึกและเวลาในการช้อปปิ้งของลูกค้าได้นะครับ เวลาเปิดเพลงเร็วจะทำให้ลูกค้าช้อปปิ้งของอย่างรวดเร็วกว่าการเปิดเพลงช้า อันนี้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่าง ส่วนจิตวิทยาในงานของการพัฒนาคุณภาพของบุคลากรนะครับ ก็ได้แก่การ ใช้จิตวิทยาในการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในทีม หรือแม้กระทั่งจิตวิทยาระหว่างผู้ขายกับลูกค้านะครับ เหล่านี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่จิตวิทยาเนี่ยเข้าไปแทรกอยู่ในศาสตร์ต่างๆ อยู่ในแนวคิดต่างๆ อยู่ใน สาขาวิชาต่างๆนะครับ ที่เราสามารถจะนำมาประยุกต์ใช้ได้ครับ